ช่วงนี้จะพาไปชมความน่ารักของน้องเจ้าคุณ ซึ่งน้องเนี่ยเป็นแมวสี่หู
ฮะ
แมวแต่สี่หู
จริงเหรอยังไงอะหู
จริงสิเอ้า
เป็นยังไงอะไหน
ก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างที่หนูเห็นเนี่ยเนี่ยน้องเจ้าคุณลูกนี่
นี่ครับ
นี
เป็น่แมวให้โชคเลี้ยงแล้วนะฮะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเจ้าของเขาบอกอย่างนี้ลูก
น้องเชื่องนะครับ
ค่ะ
จริงๆแป้งนี่คือน้องเจ้าคุณแมวสี่หูของคุณเอไม่ใช่เอชยาไม่ใช่ชยา
อ้าวพ่อเหรอ <laughs> ไม่อ๋อคุณเอค่ะ
เป็นคุณเออนุมาตรวัยสามสิบเก้าปีนะฮะเล่าว่าน้องเจ้าคุณเนี่ยเขาเป็นแมวไทยเพศผู้
ไม่ใช่งอกขึ้นมาธรรมดานะครับ
สีดำขาวอายุหนึ่งปีเศษแต่ม
ในรูหูทั้งสองข้างมีรูหูด้วยนะครับในใบหู
ีใบหูข้างละสองหูรวมทั้งหมดเนี่ยสี่หูสองบวกสองเป็นสี่นะครับนี่มันเป็นแบบนี้สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดีมีนิสัยขี้อ้อนเลี้ยงง่ายใครๆก็อุ้มได้ไม่ห่วงเนื้อห่วงตัวมาเลยมาอุ้มหนูเลยมาอุ้มหนูเลยอะไรอย่างงี้
นี่ นี่
นี่ประจบประแจงจริงๆนะแมวเนี่ยถ้ารักเขาหลายคนเลยนะเป็นทาสแมวอ่ะ
น่ารักจัง ขี้อ้อนอ่ะแมวอ่ะ
ใช่ คุณเอนะครับคุณเออนุมาตรบอกว่าก่อนหน้านี้
น้องก็เป็นแมวไทยปกตินะครับ
เลี้ยงแมวสามสีเพศเมีย
หูเนี่ย ได้ยินชัดเจนเพราะว่าใบหู
อยู่ที่กรุงเทพ จนคลอดลูกมาสามตัวมีน้องเจ้าคุณที่ไม่เหมือนใครเลย
ใบหูที่ ที่งอกเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มีรูหู
จึงเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะครับ
ได้ยินได้ยินเสียงปกติ
และเมื่อย้ายมาเปิดร้านอาหารอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีก็นำมาเลี้ยงด้วยปรากฏว่ามีโชคอยู่เรื่อยๆถูกหวยหลายครั้งเลยอ๋อนั่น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 
มีรูหูด้วยครับ
อืม
มาด้านข้าง
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนั่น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 
นี่
จากที่ค้นหาข้อมูลก็พบว่าแมวที่มีสี่หูอีกตัวหนึ่งชื่อไมดัส
น่าจะ ครับลอง search เข้าไปดูได้ตาม Google นะครับ
เป็นแมวเพศเมียอยู่ที่ประเทศตุรกี
จะมีประวัติ เล่าเล่าสืบต่อกันมา
นะครับขณะที่สัตวแพทย์
น้องก็เป็น
ทักดนัยเอี่ยมปานผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ผาสุกตรวจสุขภาพน้องเจ้าคุณทันทีแมวสี่หูนี้เบื้องต้นพบว่าอะไรรู้ไหมลูก
<laughs> ค่ะเพราะว่า
เขาบอกว่าอย่างนี้ บริเวณที่พบว่าเป็นลักษณะคล้ายหูเนี่ยที่งอกออกมานั้นไม่ใช่โพรงหู
อ้าว
เป็นเพียงเนื้องอกเพิ่มขึ้นมาคล้ายรูซึ่งไม่ได้มีอันตรายใดๆนะครับไม่ใช่หูแต่คือรู
ก็คือรูหู รูข้างหู
<laughs> ถูก
ใช่
ก็เขาบอกไอ้ถูกไม่ใช่หูแต่คือรู
ใช่ไหม รูที่อยู่ข้างหู <laughs> ค่ะ
เข้าใจนะเข้าใจตรงกันแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเจ้าคุณขี้อ้อนเชื่อเลยว่าคุณเอต้องเป็นทาสเจ้าคุณแน่ๆหลงแน่ๆขนาดเราเห็นเห็นป่ะเรายังน่ารักเลยแล้วจับต้องง่ายด้วยนะฮะไม่ถือเนื้อถือตัวโอ้โหหลงจริงๆคุณถ้าใครที่เลี้ยงแมวแล้วก็จะรู้ไม่ไปไหนเลยขี้อ้อนกระโดดขึ้นตักนู่นนี่นั่นเหมียวทั้งวัน
เข้าใจ ค่ะ หลงแน่อย่างเงี้ย น่ารักเชียว ค่ะ จริง ใช่ใช่ค่ะ
อืมแต่นะ
อ่ะ ค่ะ
ที่เจอนะครับไม่ใช่หูแต่คือรู
รู